คลอดีนเคลื่อนไหวแล้วหลังข่าวเลิกพลอย เฌอมาลย์ โพสต์ล่าสุดคอมเมนต์สนั่นแฟนๆต่างใจหายไม่น้อย หลังรู้ว่าความสัมพันธ์ของพลอย เฌอมาลย์และดาราสาวรุ่นน้องคลอดีน อทิตยาจะมีปัญหากัน ถึงขั้นเลิกรายุติความสัมพันธ์เมื่อจู่ๆลิเดีย ศรัณย์รัชต์ที่ออกมาประกาศสถานะโสดของสาวพลอยว่า สวยแซ่บและโสดสนิทแต่ถ้าจะมีรักครั้งใหม่ขอช่วยรักพี่สาวดิฉันแบบรักเดียวใจเดียว แบบจริงใจรักจริงหวังแต่งไม่ทำให้เสียเวลาแบบความรักครั้งสุดท้าย ที่จะไม่ทำให้เจ็บและเสียใจอีกนะคะ ประกาศให้ทราบ ล่าสุดคลอดีนก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรก หลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับซุปตารุ่นพี่โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพในลุคสุดชิล happy enjoy กับงานศิลปะพร้อมระบุแคปชั่นว่า Painting Fabrics งานนี้ก็มีแฟนๆจำนวนมากเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจมากมายอาทิ support นะคะ ติดตามตลอด I love your smile baby ยิ้มเยอะๆนะ น่ารักสู้ๆนะคนเก่ง Your smile is so cute smile more.